พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง กระบวนการแห่งสันติสุข สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับ ทางพันธกิจโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าว ขอกราบขอบพระคุณนะครับที่คุณผู้ฟังได้มีโอกาสสนับสนุนพันธกิจนี้ด้วยดีเรื่อยมานะครับมีพี่น้องได้ทยอยส่งข้าวของเครื่องใช้นะครับเสื้อผ้าที่มีคุณภาพดีที่ใช้แล้วก็ดีทั้งที่ใหม่ก็ดีนะครับได้ส่งเข้ามาอย่างพันธกิจของเรานะครับทำให้เราสามารถที่จะนำมาใช้ให้กับเด็กๆในพันธกิจนี้นะครับและก็มีโอกาสแจกจ่ายให้กับผู้คนที่ต้องการที่ขัดสนที่เรามีโอกาสพบเจอในพื้นที่ของเราทั้งหลายด้วยนะครับ คุณผู้ฟังครับและนอกจากนี้นะครับ ก็ยังมีพี่น้องคุณผู้ฟังอีกหลายท่านนะครับได้กรุณาสนับสนุนพันธกิจนี้ด้วยการถวายทรัพย์นะครับโอนเงินเข้าสู่บัญชีของบ้านพระคุณอุปถัมภ์เข้ามาอย่างสม่ำเสมอครับขอองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทอดพระเนตรดูความจริงใจของท่านและตอบสนองในสิ่งที่ท่านได้กระทำนั้นด้วยบำเหน็จพระพรอย่างมากมายนะครับ อย่าลืมที่จะระลึกถึงพวกเราทั้งหลายและกรุณาที่จะช่วยกันนะครับพิจารณาหาโอกาสถ้าคุณผู้ฟังสามารถที่จะดูแลสนับสนุนพวกเราได้ในช่วงนี้นะครับก็อยากจะให้ท่านพิจารณาในเรื่องของชุดตรวจ ATK นะครับเนื่องด้วยว่าเด็กๆที่นี่มีอยู่70คนนะครับแล้วหากว่ามีคนใดคนหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงหรือเพื่อนของพวกเขามีโอกาสติดโควิดนะครับพวกเขาทั้งห้องเนี่ยที่โรงเรียนก็จะต้องอยู่ในกลุ่มเสี่ยงและจะต้องกลับมาอยู่ที่บ้านและต้องมีการตรวจ ATK เป็นระยะระยะในช่วงเวลาที่รอหรือสังเกตอาการนะครับดังนั้น งบประมาณหรือเรื่องราวของการใช้จ่ายเรื่องของชุดตรวจ ATK นั้นซึ่งเราตั้งเป้าไว้อย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้งแต่บางครั้งก็จะกลายเป็นเกินกว่า1ครั้งนะครับเมื่อมันเกินกว่า1ครั้งแล้วนะครับก็จะกระทบกระเทือนต่องบประมาณในเรื่องของค่าอาหารค่าใช้จ่ายส่วนอื่นๆเข้ามา ดังนั้นจึงฝากคุณผู้ฟังนะครับที่จะช่วยระลึกถึงพันธกิจของเราในมุมนี้ด้วยนะครับแม้ว่าจะไม่ใช่เป็นอะไรที่สลักสำคัญมากนัก ในการดำรงชีวิตอยู่แต่ว่ามันก็สำคัญในแง่ของการดูแลสุขภาพร่างกายความปลอดภัยสวัสดิภาพของพวกเราทั้งหลายครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้สนับสนุนด้วยดีตลอดมาแล้วนะครับขอพระเจ้าอวยพระพรท่านตลอดไปนะครับ และในช่วงนี้ด้วยเช่นเดียวกันครับขอประกาศอย่างนี้ว่าทางพันธกิจของเราก็มี ของเล็กๆน้อยๆที่อยากจะมอบเป็นของที่ระลึกจากพันธกิจให้กับท่านนะครับเราจะมีหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันฉบับ190นะครับซึ่งเป็นเนื้อหาของรายการของเราทั้งหมดนะครับในช่วง3เดือนเดือนกรกฎาคมเดือนสิงหาคมและเดือนกันยายนในฉบับ190นี้เรามีอยู่จำนวนหนึ่งที่อยากจะมอบให้เป็นของกำนัลแด่คุณผู้ฟังที่สนใจอยากจะรับนะครับท่านผู้ฟังสามารถที่จะส่งชื่อที่อยู่ที่ชัดเจนและก็ระบุหมายเลขโทรศัพท์ด้วยนะครับเดี๋ยวนี้ไม่ว่าทางไปรษณีย์หรือทางขนส่งเขาก็จะถามเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะครับดังนั้นรบกวนที่จะเขียนชื่อที่อยู่แล้วก็แจ้งเบอร์โทรศัพท์ที่ชัดเจนนะครับ เพราะว่าของมีจำนวนจำกัดดังนั้นผมขอสงวนสิทธิ์ที่จะมอบให้กับท่านเพียงครอบครัวหรือที่อยู่ละ1ฉบับเท่านั้นเองนะครับเพื่อที่จะให้กระจายได้ทั่วถึงกันนะครับรบกวนคุณผู้ฟังที่จะส่งชื่อที่อยู่ของท่านหมายเลขโทรศัพท์เข้ามาในไลน์ของพันธกิจของเรานะครับซึ่งคุณผู้ฟังก็ได้เห็นในหน้าจอในรายการอยู่สม่ำเสมอนะครับส่งเข้ามาที่นั่นและเมื่อของหมดตามจำนวนแล้วผมก็สงวนสิทธิ์ที่จะให้เท่าที่เรามีอยู่เท่านั้นนะครับท่านที่ส่งมาทีหลังก็จะหมดสิทธิ์ไปตามกติกาข้อตกลงนี้นะครับของมีจำนวนจำกัดดังนั้นท่านที่ส่งมาก่อนก็จะได้รับท่านที่ส่งมาทีหลังก็อาจจะพลาดโอกาสขอมอบให้เป็นของกำนัลจากรายการของเรานะครับ คุณผู้ฟังครับพระวจนะธรรมของพระเจ้าวันนี้นะครับเราจะมาศึกษากันต่อนะครับในพระธรรมมัทธิวบทที่10ซึ่งวันนี้ก็จะมาศึกษาอีกตอนหนึ่งซึ่งในพระคำของพระเจ้าได้ตั้งชื่อเรื่องใน ตอนนี้ว่าพันธกิจของอัครทูต 12 คนนะครับซึ่งก็แน่นอนว่าจะเป็นพันธกิจที่องค์พระผู้เป็นเจ้าองค์พระเยซูคริสต์นะครับได้ทรงมอบหมายให้สาวกของพระองค์ได้กระทำกันเราจะมาอ่านด้วยกันว่าพระเจ้าได้มอบหมายเขาให้ทำอะไรนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะมาศึกษาด้วยกันนะครับผมจะขอนำบทเตรียมใจมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังในตอนนี้ก่อนนะครับซึ่งได้มีใจความว่า เท้าของผู้นำข่าวซึ่งอยู่บนภูเขานั้นช่างงดงามจริงคือผู้นำข่าวที่ประกาศสันติภาพ และผู้ที่นำข่าวอันน่ายินดีทั้งเท้าของผู้ประกาศความรอด คุณผู้ฟังครับขอบคุณพระเจ้านะครับที่พระเจ้าได้ทรงมอบสันติสุขให้กับเราทั้งหลายทุกๆคนแล้วและพระองค์ก็ได้ทรงมอบหมายให้เราทั้งหลายทำหน้าที่เป็นผู้นำข่าวประเสริฐของพระเจ้าที่จะนำสันติสุขของพระองค์นั้นไปสู่ผู้อื่นเหมือนพระคำของพระเจ้าเหมือนบทเตรียมใจที่เราได้อ่านผ่านไปนะครับ คุณผู้ฟังครับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่ผมจะนำมาอ่านให้กับคุณผู้ฟังฟังในวันนี้นะครับอยู่ในพระธรรมมัทธิวบทที่10นะครับผมจะอ่านตั้งแต่ข้อ5ไปจนถึงข้อที่15นะครับ ซึ่งพระธรรมมัทธิวบทที่10ข้อ5ถึงข้อ15มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ พันธกิจของอัครทูต12คน 12 คนนี้พระเยซูทรงใช้ให้ออกไปและมีรับสั่งพวกเขาว่า อย่าไปยังที่อยู่ของพวกต่างชาติและอย่าเข้าไปในเมืองของชาวสมาเรีย แต่ว่าจงไปหาแกะหลงของวงวานอิสราเอลนั้นดีกว่า จงไปพลางประกาศพลางว่าแผ่นดินสวรรค์มาใกล้แล้ว จงรักษาคนเจ็บป่วยให้หาย จงทำให้คนตายแล้วเป็นขึ้นจงทำให้คนโรคเรื้อนหายสะอาดและจงขับผีออก ท่านทั้งหลายได้รับเปล่าๆก็จงให้เปล่าๆอย่าหาเหรียญทองคำหรือเหรียญเงินหรือเหรียญทองแดงไว้ในเข็มขัดของพวกท่าน อย่าเอาย่ามหรือเสื้อสองตัวหรือรองเท้าอีกคู่หรือไม้เท้าเพราะว่าคนที่ทำงานก็สมควรจะได้อาหารกิน เมื่อท่านทั้งหลายมาถึงเมืองใดหรือหมู่บ้านใดจงสืบดูว่าใครเป็นคนเหมาะสมในที่นั้น แล้วจงไปอาศัยกับคนนั้นจนกว่าจะจากไป ขณะเมื่อขึ้นบ้านจงให้พรแก่บ้านนั้น ถ้าบ้านนั้นสมควรรับพร ก็ให้สันติสุขของพวกท่านอยู่กับบ้านนั้น แต่ถ้าบ้านนั้นไม่สมควรรับพร ก็ให้สันติสุขนั้นกลับคืนมาสู่พวกท่านอีก ถ้าใครไม่ต้อนรับและไม่ฟังคำของท่าน เมื่อจะออกจากบ้านนั้นหรือเมืองนั้น จงสะบัดผงคลีที่ติดเท้าของพวกท่านออกเสีย เราบอกความจริงแก่ท่านว่าในวันพิพากษานั้นโทษของเมืองโสโดมและเมืองโกโมราจะเบากว่าโทษของเมืองนั้น และในพระธรรมอีกตอนหนึ่งนะครับในพระกิตติคุณมาระโกผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังนะครับเพราะได้มีการบันทึกเรื่องราวเดียวกันนี้เอาไว้นะครับในมาระโกบทที่6ข้อ7ถึงข้อที่13นะครับซึ่งมีใจความว่า พระองค์ทรงเรียกสาวก12คนมา แล้วทรงใช้พวกเขาออกไปเป็นคู่คู่ และประทานสิทธิอำนาจให้พวกเขาขับผีร้ายออกได้ พระองค์ตรัสกำชับพวกเขาไม่ให้เอาอะไรไปใช้ตามทางเว้นแต่ไม้เท้าไม่ให้เอาอาหารหรือย่ามหรือเงินใส่เข็มขัดไป แต่ให้สวมรองเท้าและไม่ให้สวมเสื้อสองตัว และพระองค์ตรัสสั่งพวกเขาว่า เมื่อเข้าอาศัยในบ้านไม่ว่าที่ไหน ให้อาศัยในบ้านนั้นจนกว่าจะออกจากเมืองนั้น ถ้าที่ไหนไม่ต้อนรับและไม่ฟังพวกท่าน เมื่อจะออกจากที่นั่น จงสะบัดผงคลีใต้ฝ่าเท้าของพวกท่านออก ส่อให้เห็นความผิดของพวกเขา พวกสาวกก็ออกไปประกาศให้ทุกคนกลับใจใหม่ พวกเขาขับผีออกหลายตนและเอาน้ำมันชโลมคนเจ็บป่วยหลายคนให้หายโรค จบพระธรรมมัทธิวบทที่10ข้อ5ถึงข้อ15และพระธรรมมาระโก บทที่6ข้อ7ถึงข้อ13คุณผู้ฟังครับและต่อไปนี้ผมจะขอนำ บทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ฟังฟังด้วยกันนะครับซึ่งผู้เขียนได้บรรยายเอาไว้อย่างนี้ว่า ศิษย์ของพระเยซูได้เห็นพระองค์ทรงสำแดงทั้งโดยการพูดถึงสวรรค์ที่มาใกล้ และโดยการแสดงให้เห็นว่าสวรรค์มาใกล้จริงๆแล้ว บนสวรรค์มีการให้อภัย มีสันติสุข ความสมบูรณ์ ความชื่นชมยินดี การสรรเสริญ และการฟื้นคืนพระชน ตอนนี้ถึงเวลาของเหล่าสาวกแล้ว คุณผู้ฟังครับ กลุ่มเป้าหมายแรกของพระเยซูนั้นก็คือ บรรดาฝูงแกะหลงหายแห่งอิสราเอล เพราะเวลาของพระองค์บนโลกนี้สั้นนัก พระองค์ต้องเสด็จกลับไปหาพระบิดา เพื่อที่เหล่าสาวกรุ่นนี้และรุ่นต่อๆไป จะสามารถกระทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้นได้ นั่นก็คือการนำข่าวดีนี้ออกไปไกลจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลก โดยทางพระวิญญาณที่อยู่ในพวกเขาทั้งหลายนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าใครยังไม่คุ้นเคยและยังไม่เข้าใจหลักการวิธีการที่จะออกไปเป็นพยานออกไปเล่าเรื่องข่าวประเสริฐของพระเยซู ผมก็เชื่อว่าทางคริสตจักรหลายที่หลายแห่งก็ได้มีการสอนการเตรียมผู้รับใช้เตรียมผู้ประกาศนะครับซึ่งก็จะมีพี่เลี้ยงมีผู้รับใช้คอยสั่งสอนคอยแนะนำวิธีการที่จะให้ท่านสามารถที่จะเป็นสาวกเป็นผู้นำข่าวดีที่มีประสิทธิภาพได้อย่างถูกต้องอย่างเหมาะสมนะครับถึงแม้ว่าเรารู้ว่าเรามีความร้อนรนในการที่อยากจะประกาศเรื่องราวความรอดสันติสุขของพระเยซูแต่อย่างน้อยก็ควรจะมีการอบรมควรจะมีการเรียนรู้หลักการที่เหมาะสมในการพูดคุยกับผู้คนในการเป็นพยานกับผู้คนทำอย่างไรที่จะไม่ทำให้คนฟังนั้นปิดประตูหันหลังและปฏิเสธที่จะไม่ยอมรับฟังข่าวดีใดๆจากเราแต่ถ้าเราเข้าไปหาผู้คนด้วยความเหมาะสมด้วยหลักการที่ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีก็จะเป็นโอกาสที่เราจะสามารถแบ่งปันข่าวประเสริฐได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับถึงแม้ว่าเราจะคิดว่านี่เป็นความรู้เป็นหลักการของมนุษย์ที่วางระบบระเบียบเขียนหลักสูตรกันขึ้นมาอย่างไรก็ตามถ้าเรามีโอกาสได้เรียนรู้สังเกตจากการที่พวกเขาได้มีประสบการณ์ในการเป็นพยานในการนำข่าวดีมาแล้วก็นำมาเป็นบทเรียนสอนผู้ที่กำลังฝึกฝนอยู่ถ้าเรามีโอกาสได้ลองเรียนรู้ฝึกฝนไปก็จะทำให้เรามีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ คุณผู้ฟังครับแผนการของพระเยซูนั้นก็คือพระองค์ทรงให้เหล่าสาวกนั้นเป็นศูนย์กลางของแต่ละชุมชน ซึ่งแน่นอนว่าเราทั้งหลายไม่ว่าเราจะอยู่ที่ชุมชนไหนก็ตามนะครับ เราสามารถนำแบบอย่างที่พระเยซูได้วางที่พระเยซูได้สั่งสาวกของพระองค์ในการออกไปประกาศข่าวดีในครั้งนี้มาเป็นตัวอย่างในการปฏิบัติในชีวิตของเราในการเข้าถึงผู้คนในการนำข่าวประเสริฐออกไปสู่ผู้คนนะครับ อย่างเช่นในตอนนี้พระเยซูได้กำชับพวกเขาให้ช่วยเหลือคนลำบากคนขัดสนรักษาโรคขับผีและมีโอกาสที่จะช่วยพวกเขาปลดปล่อยพวกเขาคนเหล่านั้นให้พ้นจากอำนาจหรือการกดขี่ข่มเหงของวิญญาณชั่วและเมื่อพวกเขามีอิสระเมื่อพวกเขาได้รับการปลดปล่อยการช่วยเหลือแล้วจิตใจของพวกเขาก็หลุดพ้นจากพันธนาการเหล่านั้นและเขาก็จะเปิดใจต่อสิ่งที่สาวกของพระเยซูประกาศกับพวกเขาเล่าให้พวกเขาฟังถึงฤทธิ์อำนาจความยิ่งใหญ่ของพระเยซูคริสต์นะครับเช่นเดียวกันถ้าเราอยู่ในชุมชนเรามีโอกาสดูแลเอาใจใส่ผู้คนที่อยู่รอบตัวเราด้วยความบริสุทธิ์ใจด้วยความรักที่พระเจ้าประทานให้กับเราแน่นอนครับการที่เรามีโอกาสดูแลอยู่ใกล้ชิดกับพวกเขาพวกเขาก็จะเปิดใจง่ายขึ้นในการรับฟังพระคำของพระเจ้ารับฟังข่าวประเสริฐข่าวดีของพระเยซูคริสต์ที่เราแบ่งปันให้กับพวกเขาง่ายกว่าที่เราจะเป็นคนภายนอกเป็นคนที่ไม่มีปฏิสัมพันธ์อะไรกับพวกเขาเลยจู่ๆเราเข้าไปประกาศข่าวดีก็คงจะเป็นการยากที่เขาจะตอบสนองใช่ไหมครับดังนั้นแบบอย่างนี้ที่พระเยซูได้กำชับสาวกของพระองค์นะครับที่พระเยซูสั่งพวกเขาว่าจงรักษาคนเจ็บป่วยให้หายจงทำให้คนตายแล้วเป็นขึ้นมาจงทำให้คนโรคเรื้อนหายสะอาดและจงขับผีออกท่านได้รับสิ่งใดเปล่าๆก็จงให้คนเหล่านั้นเปล่าๆอย่าแสวงหาผลประโยชน์อะไรจากการทำงานรับใช้หรือการช่วยเหลือคนอื่นนะครับนี่เป็นตัวอย่างที่เราสามารถนำมาใช้ในการประกาศในการปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าในชีวิตของเราท่ามกลางชุมชนที่เราอาศัยอยู่ได้เป็นอย่างดีครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อๆไป ขอพระเจ้าได้ทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่าน สวัสดีครับ
เงินซื้อสวรรค์ไม่ได้ เป็นความหวังใหม่กลับใจพี่ป้านา พึ่งพระเจ้าของเราเถิดนา ห ทางข้างหน้านำมาชีวิตสุขสันต์ แสงธรรมคำพระคิด ประทานชีวิตรักเราจีรัง เทียนส่องฟ้ายอมละลายความสว่างเปรียบคนหลงทางพบแสงสว่างสุขใจ ทางใดในโลกลา ที่ท่านมองหา จะไปหน้าที่แห่งใด ทางพระคิดนั้นมีจุดหมายหนทางก้าวไกล อยู่ในสวรรค์วิมาน สันติสุขทางพระคิด เป็นดังมิตรชีวิต นิรันดร์พระทรงการุณเพิ่มพูนอนันต์นมัสการพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ โลกใบนี้สวยงามหนักหนาพระเจ้าสร้างมาพร้อมดินน้ำลมไฟดวงอาทิตย์ส่องแสงประกายสว่างไสวทั่วบนโลกามีกลางคืนคู่กับกลางวันมีดวงจันทร์ส่องแสงนภามีดวงดาววาวับคู่ฟ้ามีจันทราคู่สุริยัน สร้างมนุษย์เหนือสัตว์ สารพัดสรรพสิ่งงามตา ของโลกนี้ไม่จีรังหรอกนา ทรัพย์สินเงินตรานั่นคือของนอกกายเชื่อพระคิดชีวิตไม่วอดวายช้าเกินไป เดี๋ยวจะไม่ทันการ ทางสุดท้ายส่งให้ชีวิตนิรันดร์พระเจ้าประทานเป็นทางเลือกสุดท้าย โลกใบนี้สวยงามหนักหนาพระเจ้าสร้างมาพร้อมดินน้ำลมไฟดวงอาทิตย์ส่องแสงประกายสว่างไสวทั่วบนโลกามีกลางคืนคู่กับกลางวันมีดวงจันทร์ส่องแสงนภามีดวงดาววาวับคู่ฟ้ามีจันทราคู่สุริยัน สร้างมนุษย์เหนือสัตว์ สารพัดสรรพสิ่งงามตา ของโลกนี้ไม่จีรังหรอกนา ทรัพย์สินเงินตรานั่นคือของนอกกายเชื่อพระคิดชีวิตไม่วอดวายช้าเกินไป เดี๋ยวจะไม่ทันการ ทางสุดท้ายส่งให้ชีวิตนิรันดร์พระเจ้าประทานเป็นทางเลือกสุดท้าย